งวดนี้เลขนี้ต้องมาน้องเหมียวมาให้โชค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง นามว่าสายฝนฝน อ่านผิดขออภัยนะคะ โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า อยู่ดีๆแมวก็กระโดดขึ้นรถ ลูกค้าน่ารักดีไม่ได้ใบ้หวยนะคะ นี่เลยนะคะเป็นรูปลูกแมวนะคะ ที่กระโดดขึ้นรถเอ่อมอเตอร์ไซค์พ่วงซาเล้งนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะดันเป็นเลขนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคือเลขเจ็ดหกเจ็ดนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ แมวตัวน้อยนะคะ ขึ้นมานั่งบนท้ายมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ บางรูปก็มองเหมือนกับมองลงมา ว่าเลขนี้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นเรื่องแปลกนะคะ อยู่ดีๆแมวก็กระโดดขึ้นไปที่รถนะคะ มันเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างนะคะ ก็นี่เลย เจ็ดหกเจ็ดนะคะ ทะเบียนรถนะคะ สวัสดีค่ะ